สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เคยสังเกตไหมครับ ในค่ำคืนที่จันทร์กระจ่างฟ้า เรามักจะแหงนหน้ามองขึ้นไป แล้วเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มบนนั้น หลายคนบอกว่ามันคือรูปกระต่าย ตำนานเรื่องเล่านี้ไม่ได้มีแค่ในบ้านเรานะครับ ทั้งในอินเดีย จีน หรือญี่ปุ่น ก็มีความเชื่อเรื่องกระต่ายบนดวงจันทร์เช่นกัน แต่ท่านทราบไหมครับว่าตำนานของไทยเรานั้นมีที่มาจากเรื่องราวที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่าที่คิด เป็นเรื่องราวแห่งการเสียสละอันสูงสุดที่ถูกจารึกไว้บนท้องฟ้า เรื่องราวที่มาจากนิทานชาดกที่ชื่อว่า สสปัณฑิตชาดก หรือเรื่องราวของกระต่ายผู้สละชีวิตเป็นทาน เรื่องนี้เป็นหนึ่งในอดีตชาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งที่พระองค์ยังทรงบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ ในชาตินั้น พระองค์ทรงถือกำเนิดเป็นพญากระต่าย นามว่าสสบัณฑิต อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง พระองค์ไม่ได้อยู่เดียวดาย แต่มีสหายบัณฑิตร่วมอุดมการณ์อีกสามตัว คือลิง สุนัขจิ้งจอก และนาค สัตว์ทั้งสี่นี้เป็นผู้มีศีลธรรม และในทุกๆเย็นก็จะมาประชุมพร้อมหน้ากันเพื่อฟังธรรมโอวาทจากพญากระต่ายโพธิสัตว์เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พญากระต่ายมองดูดวงจันทร์ ก็ทราบได้ด้วยปัญญาว่าวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันอุโบสถ วันแห่งการรักษาศีลและบำเพ็ญบุญครั้งใหญ่ จึงได้กำชับสหายทั้งสามว่า สหายเอ๋ย พรุ่งนี้พวกเราจงตั้งใจรักษาศีลและให้ทานเถิด เพราะการให้ทานในวันมงคลเช่นนี้ มีอานิสงส์ผลบุญมหาศาลนัก หากมียาจกผู้หิวโหยผ่านมา จงแบ่งปันอาหารให้เขาก่อนที่เราจะกิน รุ่งเช้าของวันอุโบสถ สัตว์ทั้งสามต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนเอง ฝ่ายนาคได้ไปพบปลาตะเพียนเจ็ดตัวที่นายพรานซ่อนฝังดินไว้ สุนัขจิ้งจอกก็ไปเจอเนื้อย่างสองไม้ ตัวเงินตัวทองหนึ่งตัว และนมส้มอีกหนึ่งหม้อ ในกระท่อมร้าง ส่วนลิงก็เข้าไปในป่าลึกเพื่อเก็บผลมะม่วงสุกหอมหวาน สัตว์ทั้งสามต่างตั้งจิตมั่นว่าอาหารที่หามาได้นี้จะเก็บไว้เพื่อบริจาคเป็นทาน แล้วพญากระต่ายล่ะครับ สัตว์ผู้เป็นอาจารย์เตรียมอะไรไว้เป็นทาน พญากระต่ายนอนรักษาศีลอยู่เงียบๆและคุ้นคิดในใจว่า อาหารของเราคือหญ้าแพรกอันน้อยนิด ยาจกที่ไหนจะต้องการ งาหรือข้าวสารเราก็ไม่มีจะให้ ในวินาทีนั้นเอง จิตที่ตั้งมั่นในการให้ทานอันยิ่งใหญ่ก็ได้บังเกิดขึ้น พญากระต่ายตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่า ถ้ามียาจกมาขออาหาร เราจะสละเนื้อของตัวเรานี่แหละเป็นทาน ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า เพียงแค่อานุภาพแห่งศีลและความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของกระต่ายตัวน้อย ก็ทำให้ร้อนไปถึงที่ประทับของท้าวสักกะเทวราชบนสวรรค์ ท้าวสักกะจึงทรงแปลงกายเป็นพราหมณ์ชรา เพื่อลงมาพิสูจน์คุณธรรมของสัตว์ทั้งสี่ พราหมณ์แปลงกายได้เดินทางไปขออาหารจากนาฏสุนัขจิ้งจอกและลิง ซึ่งสัตว์ทั้งสามต่างก็ยินดีมอบอาหารที่ตนหามาได้ให้ด้วยความเต็มใจ และแล้วก็ถึงเวลาที่พราหมณ์จะเดินทางไปพบพญากระต่ายเป็นลำดับสุดท้าย เมื่อพญากระต่ายเห็นพราหมณ์ผู้หิวโหยเดินมา ก็บังเกิดความปีติยินดีอย่างท่วมท้น รีบเอ่ยขึ้นว่า ท่านพราหมณ์ผู้เจริญ เราไม่มีงา ไม่มีถั่ว ไม่มีข้าวสารจะให้ท่าน แต่เราขอมอบมหาทานอันยิ่งใหญ่ เชิญท่านก่อไฟเถิด เมื่อเนื้อของเราสุกแล้ว ท่านจงบริโภคเราเถิด ท้าวสกะจึงเนรมิตกองไฟลุกโชติช่วงขึ้นตรงหน้า ก่อนที่พญากระต่ายจะกระโจนเข้ากองไฟนั้น ได้ทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจ พญากระต่ายสลัดขนสามครั้ง เพื่อให้สัตว์เล็กๆที่อาศัยอยู่ตามไรขนได้หลุดออกไปด้วย จะได้ไม่ตายตามไปด้วย จากนั้นด้วยจิตใจที่ร่าเริงเบิกบาน ไม่มีความหวาดกลัวต่อการตายแม้แต่น้อย พญากระต่ายก็กระโจนเข้าสู่กองไฟนั้น แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็บังเกิด เปลวไฟนั้นกลับเย็นสนิทไม่ได้แผดเผาพญากระต่ายเลยแม้แต่น้อย ท้าวสกะในร่างพราหมณ์จึงปรากฏกายจริงขึ้นมา แล้วตรัสว่า ดูก่อนบัณฑิต เราคือท้าวสกะมาเพื่อทดลองท่านเท่านั้นเอง เมื่อรู้ว่าตนไม่ได้สละชีวิตเป็นทานจริงๆ พญากระต่ายกลับรู้สึกเสียใจ ท้าวสกะจึงกล่าวปลอบว่า คุณงามความดีในการเสียสละของท่านครั้งนี้ จะต้องปรากฏอยู่ตลอดไป ว่าแล้วท้าวสกะก็ได้นำภูเขามาสกัดเป็นแท่ง แล้ววาดรูปกระต่ายไปไว้บนดวงจันทร์ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ชาวโลกได้รำลึกถึงมหาทานอันยิ่งใหญ่นี้สืบไปตลอดกาล หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนำพระธรรมเทศนาบทนี้มาแสดง ก็ทรงประกาศแก่เหล่าสาวกว่า สัตว์และเทวดาในกาลนั้นได้กลับชาติมาเกิดเป็นใครบ้างในพุทธกาลนี้ นาคในกาลนั้นกำเนิดเป็นพระอานนท์ สุนัขจิ้งจอกในกาลนั้นกำเนิดเป็นพระโมคคัลลานะ ลิงในกาลนั้นกำเนิดเป็นพระสารีบุตร ท้าวสกะในกาลนั้นกำเนิดเป็นพระอนุรุทธ และพญากระต่ายผู้เป็นพระโพธิสัตว์ ก็ได้เสวยพระชาติเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ นิทานชาดกเรื่องนี้จึงสอนให้เรารู้ว่าการรักษาศีลเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต เพราะแม้แต่เทวดาก็ยังต้องคุ้มครองผู้มีศีล และการให้การสละสิ่งที่เรารักที่สุดเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นนั้น คือทานบารมีอันสูงสุดอย่างแท้จริง